วันนี้นะคะเราจะมาทำแพนเค้กนะคะ แต่ว่าแพนเค้กของเราอ่ะมันจะไม่แบบธรรมดา
พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษกัน
ไม่พูดไม่พูด
Hello, darkness, my old friend.
แต่แค่นี้ก็พอไม่ใช่
เอมิกาเข้าครัวค่ะ
เอมิกาเข้าครัว
อุ้ยไม่ได้ว่ะลืมเปลี่ยนเสื้อ
ก็ไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้วนี่
เปลี่ยนดูรู้ได้ไง
วันนี้นะคะเราจะมาทำแพนเค้กนะคะ แต่ว่าแพนเค้กของเราอ่ะมันจะไม่แบบธรรมดา วันนี้เราจะมีการเติมนี่
Planto Monster เป็นโปรตีนจาก plant-based
เออ ก็คือสำหรับคนที่แบบอยากจะทานแพนเค้กแต่ว่าเพิ่มโปรตีนเข้าไป สามารถที่จะเอาโปรตีนของเราเนี่ยใส่เข้าไปผสมไปแล้วมันก็จะออกมาเป็นแพนเค้กที่แบบมีประโยชน์ด้วย มีโปรตีนด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่บลูเบอรี่แล้วก็ gluten free สำหรับคนที่แบบแพ้พวกแลคโตสอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทานได้อร่อยด้วยเคยกินแล้วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าอร่อยด้วยนะอร่อยด้วย ลองดู
อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้กล้วย กล้วยหอมก็ได้กล้วย
ลองพูดคำว่ากล้วยใหม่สิ น่ารักจังเลยอ่ะ
กล้วย กล้วยหอมก็ได้ วันนี้เลือกใช้กล้วยน้ำว้า เพราะว่ามันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์
นะคะ
ถ้านึกกล้วยน้ำว้าก็ต้องเป็นแบบนึกถึงคนไทย
ทำไมต้องเป็นคนไทยเธอบี้สิเธอบี้
ก็กล้วย ก็เต็มไปด้วยแบบคุณประโยชน์ กล้วย กล้วยคนไทย
เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วด้วย
เล่นทุกเล่นหลายรายการด้วย
ก็เผื่อว่าคนใหม่เขาเข้ามาดู
ก็คนเดิมนี่แหละ
เพราะว่าคนเก่าเขาดูมุกนี้แล้วเขาเลิกดูไปแล้วไง เอาช้อนไหมอ่ะแมนนี่ไม่ต้องบดไม่ได้
ไม่ใช่มันต้องใช้ มันต้องใช้ส้อมบี้บี้ค่ะ
มันไหลอ่ะ
เธอ มันต้องอย่างนี้ เธอก็มาอย่างนี้เธอก็บี้อย่างเงี้ยอ่ะทำสิ อืม ค่อยๆใช้ความใจเย็น เออ บี้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น มันสุกงอมมากตอนนี้กล้วยของเราเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่ายิ่งอยู่นานยิ่งสุกมันก็ยิ่งหวานใช่ไหมถ้าไม่อยากให้มันหวานมากยิ่งหวานมันก็ยิ่งน้ำตาลมันก็ยิ่งเพิ่มถ้าเราจะดูควบคุมน้ำหนักนิดนึงก็อาจจะเลือกตอนที่มันยังเป็นแบบดิบหน่อยนึง
ก็ให้มัน อืม
อันนี้คือสุกมาก น้ำตาลก็จะ
แต่กล้วยอ่ะกินไปเถอะมันดีสุขภาพคือเอาจริงๆเราไม่ได้กินเยอะอยู่แล้ว
ฟูฟ่องเออมันมีประโยชน์ อ่ะส่วนแป้งที่เลือกใช้วันนี้นะคะ มันก็จะเป็น gluten free
gluten free คืออะไร
gluten free ก็คือไม่ใส่กลูเตนอะก็พวกที่แพ้แบบพวกแป้งอะไรเงี้ยเขาจะใช้หนึ่งประมาณปกติก็จะใช้ประมาณครึ่ง cup half a cup นี่บี้เสร็จยังเนี่ยบี้ให้มันเละๆเลยให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล้วยหนึ่งลูก แต่ว่าวันนี้กล้วยน้ำว้าเราแบบ ประมาณครึ่งครึ่งถ้วยพอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้โปรตีนของเรา
กล้วยหนึ่งลูกนี่หมายความว่าแบบเป็นหนึ่งแท่งเหรอ
เออ ถ้าเป็นกล้วย ถ้าเป็นกล้วยหอมอะก็คือหนึ่งลูกเลย
อันนี้คือต้องคลุกให้มันเข้ากันเหรอหรือว่า
yes ใจเย็นนะคะ
มันติดติดอ่ะมันไม่มี
ก็เดี๋ยวสิ แล้วก็โปรตีนนี่คือมี่ใช้แบบหนึ่งซองไปเลย
อ๋อ
ซึ่งแบบอันนี้มันจะมีกลิ่นวานิลลาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
หอม
เออ หอมมาก ส่วนนมเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ตามใจตัวเองว่าอยากจะใช้นมอะไรวันนี้ใช้ oat milk บางคนก็ใช้ rice milk
ตีเหรอ
ตีค่ะ ตีตาย แล้วก็ไข่หนึ่งฟองสำหรับคนที่แพ้ไข่อะมันก็จะมีแบบอะไรที่ชื่ออะไรนะ egg replacer อะคือไม่ต้องใช้ไข่ก็ได้ ไข่หนึ่งฟอง
โอ้ยเฮียโคตรเท่อะมือเดียวด้วย
ใส่ไปนะคะ ซึ่งถ้ามันเหลวเกินไปเดี๋ยวเราจะเติมแป้งเข้าไปอีก อันนี้เราต้องดูค่อยๆดูไปตอนที่เราทำเพราะว่าด้วยความที่ส่วนผสมเราใช้โปรตีนเข้ามา เพราะฉะนั้นแป้งที่เราไปใช้เนี่ยมันจะหนักกว่า หนักกว่าแป้งแพนเค้กธรรมดา ขอขอช่วยได้ไหม ได้แค่นี้ก็พอไม่ใช่ เห็นปะความแตกต่าง
อ้าวก็มันต้องใช้แรงก่อน
ก็นี่ไงนี่ก็ใช้แรงอยู่เนี่ยแค่นี้ข้อมือข้อมือใช่แบบ โอ้โหแบบแบบเห็นแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยแค่นี้ข้อมือเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะเราจะใช้แรงแล้วมันเป็นไง
นี่ก็ใช้แรงเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วถ้าเขาใช้แรงแล้วมันเป็นไง
เนี่ยเนี่ยใช้ข้อมือข้อมือเนี่ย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 
ทำไมอ่ะ ก็มันช้าอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ช้าเลย
มันก็แค่แบบเออทำให้มันแบบเร็วขึ้นอ่ะ
คือเห็นแล้วสงสารอะคือแบบเปลืองพลังงานโดยใช้เหตุอะคือแบบทุกอย่างเลยที่ทำอะไม่จำเป็นต้องทำอะไรรุนแรงเลยอะแล้วก็ใส่ cinnamon นะคะกลิ่นเราชอบ cinnamon ใส่เยอะ อะอยากใช้แรงๆอะทำสิ
เดี๋ยวพูดเองนะทำแรงๆก็ชอบกว่าใช่ไหมล่ะ
อ่ะแล้วก็คือคนจนมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราพอเราจะวิธีการตรวจเราก็คือแบบกวาดทั้งหมดนะเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมด แล้วก็ลองดูว่ามันจะต้องแบบประมาณนั้น
ซึ่งอันนี้ก็คือไม่เป็นเนื้อเดียวกันเลย
ก็คือเรามีกล้วยไงก็เธอมันก็คือเริ่มจากการบี้ไม่ไม่บี้ตั้งแต่แรกอะ
ก็เมื่อกี้ถามว่าโอเคหรือยัง
Five minutes later.
จุดเตาเริ่มเราจะเริ่มแล้วนะคะแค่นี้เองง่ายมากๆ แต่การทำแพนเค้กต้องทำไฟอ่อนตลอดไม่ใช่เร่งนะคะคุณเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วข้างในไม่สุก เตือนไว้ก่อนขออนุญาตใช้เนย sunflower
ลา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 กระทะมันยังไม่ร้อนเลยแอบไปรักกับใครคนหนึ่งไม่รู้ตัวดิวดิวดิว
ตันตันตัน ตันตันตัน
ยังที่คนยังอยากจะเจอเธอทุกวัน
ตันตันตัน
ยังแฟนยังแมนยังว่าลงมายังแฟนยังนี่ฟ้า แอบไปรักกับใครคนหนึ่งไม่รู้ตัว
ตันตันตัน
มันยังไม่ร้อนเลยมันนี่
Happy Tree Friends
นี่ดิวดิวดิว ดูดูข้นมากเลยนะ
เธอไม่ต้อง
เปล่าไม่แค่แค่พูดเฉยๆมันดูข้น
เออ
ไม่ได้ว่าอะไร
เออเธอไม่ต้องพูดอะไรเยอะเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาบลูเบอร์รี่ อยากไปโอ้โหเจ้าลูกเบลเลอร์เลย
ยังไม่สุกเลย
อะไร
อ่ะแล้วมันพลิกได้เหรอมันเนี่ย
เดี๋ยวสิก็รอเธอต้องรอใจเย็นเราจะทำไปทีละอัน
เชื่อป่ะตอนดูตอนแรกหน้าตาไม่น่าจะออกมาเป็นแพนเค้กได้เลยไปมาแม่งอร่อยวะ แปลกดี
ไม่ได้กิน
ไม่ใช่อันนี้ไง
เคยกินแล้วเคยกินแล้วทำหลายรอบแล้ว
เคยกินแล้ว แพนเค้กสั่งมาสั่งมาอันอื่นอ่ะ
อ้าวไม่ใช่อันนี้เราใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแบบหนึ่งมันมีโปรตีนเพราะฉะนั้นแป้งมันจะหนักกว่ามันก็ใช้เวลานิดนึงแต่ทานแล้ว healthy
หืม
จริงๆอะถ้าเป็นแป้งธรรมดาเราจะรู้ว่ามันสุกเวลามันมีรูๆแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่อันนี้มันหนามันก็ต้องคอย
อ๋อ
คาดเดาเอง
แล้ว
จะไปแล้วนะ
แล้ววันนี้พลิกเลยเหรอ โอ้กับบลูเบอร์รี่อย่างนี้ไปเลยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพอเราแบบมันก็จะละลายละลาย
อ๋อเหรอ
you know นี่หนึ่งก้อน อยากกินมาก ไอ้เจยังไม่เคยกินค่ะ
ทำสักสามแผ่นพอ
จะทำให้หมดอ่ะมันน่าจะไออยากให้มันเป็นตั้งๆขึ้นมาไง
อ๋อ
แพรชอบทำ
อันที่เป็น
ประจำแบบใส่โปรตีนเราอะ
ใส่แล้วเหรออ๋อเคยแล้วเหรอไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนของกูหรอก แพรน่าจะทำแบบ
healthy มากอะรสชาติ
ไม่อร่อย
healthy มาก
อย่าแต่
แปลว่าหมาแปลว่าหมาไม่แดก
แต่อันเนี้ยแต่อันนี้กูก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะก็ healthy เหมือนกันนะ
เหรอ
กูใส่ไข่ that's it.
อ๋อแพรไม่ใส่ไข่ไงแล้ว
Yes she does. Yes she does.
No
She บอก
Does
I ว่า she ใส่ไข่ I โทรไปถามว่ามึงใช้อะไรแทนไข่มันบอกกูใส่ไข่แล้ว you เข้าใจมาตลอดว่าไม่ไม่ใส่ไข่
พูดภาษาอังกฤษ
ไม่ใส่ไข่แล้วเหรอ
พูดภาษาอังกฤษกัน
ไม่พูดไม่พูด
Hello, darkness, my old friend.
มันจะไม่ fluffy เท่าแบบนี่เห็นปะบลูเบอรี่มันจะแบบละลายละลาย โอเค มานี่มาทำทันต่อไปเลย
ไม่ไม่อยู่ทำเลย
นี่คือใส่กี่ซอง
ใส่รองเท้า
ซองเดียว
อ่า
พี่เจทำแทน แมนนี่แมนนี่ตักแมนนี่ตักใส่ให้เขาเลยเดี๋ยวเขากดบ้างเพราะได้ภาพที่แมนนี่ทำแล้ว
ทำอะไรนะ ตักใส่เนี่ยเหรอ
เออเอาเนยเพิ่ม
จะเอานิดเดียวนะเนยอ่ะ
ครับ แหมบทจะมาจะมา healthy อะไรก็
เอาก็ถ้าเมนูอื่น
อย่าเคาะเป็นรอยก็เขียนนี่หรอ
เมนูอื่นอะได้แต่พอเรา พอเราพูดว่าเราจะ healthy เราก็ต้อง healthy.
เอามาอีกอันหนึ่ง อีกนิดนึง
That's sunflower. This is what Kit uses.
มา อังกฤษมาแล้วอยู่เหมือนอยู่แคลิฟอร์เนีย
อะไร
It use this
Yes.
Oh my god Oh my god Thank you
Thank you.
Oh my god thank you อ่ะ you welcome อ่ะ Good morning มากเลยอ่ะ Thank you
แล้วนี่ก็จัดให้มันแบบเออ
ก็แมนนี่ทำให้หน่อยไง
นี่ไฟแรงปะเนี่ยเอาไฟแบบขอใช้เตาอันนี้เลยเหอะ
No ทำไมอะก็เนี่ย
ไฟนี้แรงไฟนี้แรง
แรงไงวะ
ดูหัวมันสิ
ดูหัวไหนอะ
นี่หัวใหญ่นี่เอาหัวเนี้ยอยากได้หัวเนี้ย
ก็เปิดก่อนสิ
เปิดเลย
Oh my gosh
ได้ไหม กล้องได้ปะวะ
Oh my gosh
เดี๋ยวมันจะไหม้อะไม่ใช่อะไร
Oh my gosh
โอ้ก้อนที่อะไรนะ ไม่เอาไฟแรงนะ
เป็นที่เอาไฟแรงทำเองไหม
เออ
บ้า
เจใส่นัทเมกปะ
ใส่ทำไมอ่ะ
ไม่เอาใช่ ใส่ซินนามอนแล้ว
มาใส่นัทเมกทำทำกลิ่นประหลาด
ถามเฉยๆใส่ไหมเขาไม่ได้ใส่โอ้ใจ ผิดมาก
คนละสีกันเมื่อกี้
มันจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกระทะมันแบบใช้ไปแล้ว
ใช่ โอ้ว้าว
ชิมแล้วอย่าตายกันละกันอร่อยโคตร
ชิมแล้วอย่าตาย
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย กินกันดีกว่าว่าของดีของขนมของหวานก็สามารถดีต่อสุขภาพได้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 ลองดู
อ่ะ จะต้องตัดไปอย่างนี้
ก็เขาจะตัดบางๆกันทำไม
อ่าทำไงให้มันขึ้นมาทั้งหมด
ยืม
นี
ว้า
่
อ้าว
มับ
ได้ได้ไม่เอาไม่เอาเยอะไป
อะไรก็กินแค่ครึ่งเดียว อ
อืมื
ม
กลมกล่อมเลยว่ะ
ดีไหม
ดี
กินแล้วตายเหมือนที่บอก
อร่อยไหม
ไม่ตายหรอก ไม่ตายวันนี้จะไปตายวันหน้า
ไม่ใช่ตายด้วยความอร่อย
อร่อยดีอะแล้วมันไม่เลี่ยนด้วยนะ
อืม เจ๊
ใครชอบหวานใครไม่ชอบไงก็แล้วแต่
มาชิมเลย
อืม อร่อย
อร่อยไหม
ค่อนข้างแบบเข้ากันได้ดีมากเลย
นี่เราต้องดูอันนี้ป่ะว่าข้างในเป็นยังไง
อืม เนี่ยข้างในมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวมาชิมดิ
ไหน
ตัดนะ
ตัดเลย อืม อี
อืม อืม
อืมก็สำหรับขนมโตเกียวนี้นะครับก็
ดีไหม
อร่อยข้างในแบบกำลังไม่
ฮะ
กำลังดีเลยอ่ะ
สุกเลยดีมากอ๋อพูดผิด
กำลังดีกำลังดีเมลมา
มันจะเป็นแบบว่า
จะอธิบายให้รู้ว่า
มันไม่ได้ fluffy เพราะว่าเราใส่หนักมากใส่โปรตีนทั้งหมดแล้วก็ใส่แป้ง gluten free อีกด้วย
อ๋อมันเออใช่มันจะแน่นๆอ่ะแต่อร่อย
มันจะหนักมันเลยหนัก เออมันจะแน่นอ่ะ
อันนี้มีโปรตีนอยู่ยี่สิบหกกรัมทั้งหมดนี่นะเพราะฉะนั้นแปลว่าครบถ้วนสารอาหารแข็งแรงโปรตีนไม่ขาด
ก็โปรตีนถึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากทานในแบบว่าใน way ที่แบบเออเป็นเป็นแพนเค้กเป็นขนมหวาน
เบาๆ
เราก็สามารถเพิ่มได้
ก็แผ่นเดียว
ใช่จริงอันนี้คือทั้งหมดเท่ากับไก่ร้อยกรัมเลยนะ
จริงเหรอแพนเค้กอะนะ
ไก่ร้อยกรัมก็คือสันในประมาณสองชิ้นได้ไหม
สามชิ้น
ชิ้นหนึ่ง
สามชิ้นประมาณ
ตัวร้อยกรัม
ชิ้นใหญ่
สันในอ่ะประมาณนี้
ใช่
ลองดู
แล้วเราก็ใส่บลูเบอรี่เข้าไปรอ
เคยกินปะ มาเดี๋ยวให้ชิมลองดูเมลปื้มมา
อะไรอะ
คุณไม่เคยกินอะไรที่มันเป็น plant-based ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ไม่ไม่ถนัดเลย
ลองดู
เฮ้ยถ้าพี่กินได้ทุกคนก็กินได้เดี๋ยวเดียวเอานี่มาให้ชิม
ผมนี่ก็ได้ครับ เอาบลูเบอร์รี่ไปด้วย
นี่ไงอยู่ไหนเนี่ย
รับหน้า
มันจะเป็น
อืม
อืม
พอได้นะ
เมลมา
อืมดีจริงดีจริงจริง
ก็
ดีดีดี
ขึ้น ก็คำตอบขึ้นอยู่กับเงินที่ได้อ่ะ
โคตรดีเลยพี่สุดยอดอร่อย
เออ
แล้วก็บลูเบอรี่
เดี๋ยวเขาก็
เออ
ก็ทุก อี พี ก็หน้าเดิมเนี่ย หน้าเรียวหน้าเดิม
เหมือนตัดมาใหม่อ่ะ
อืม
มันอร่อยเพราะว่าไอ้นี่นะเว้ย
เริ่มจะเป็นหุ่นยนต์แล้วเริ่มรู้แล้วต้องพูดอะไร
มันอร่อยเพราะของเรานะเว้ย
มาให้ลองกิน
ไอ้ฟ้าไป
มึงไม่เคยกิน plant-based ถูกไหมไม่เคยกินแบบเอ๊ะโปรที่มันเป็นโปรตีนที่มันไม่มีส่วนผสมที่จากเนื้อสัตว์หรืออะไรเลย
เคยกินตอนมาถ่ายที่เนี่ยแหละ
มันก็จะเป็นแบบพืชถั่วไม่มีน้ำตาลเลยนะในในในโปรตีนอ่ะแต่ว่ามีในใน
มีดิ
maple syrup
เออแบบนั้น
เป็นไง
อร่อย
คือมันไม่ได้เลี่ยนมันไม่ได้อะไรเลยนะมันจะค่อนข้างที่จะแบบละมุนมาบอส
อ่ะตักให้บอสค่ะ
จะได้รู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงว่ามันอร่อยจริงไหมจะเป็นอาหารเช้ามีนมสักหนึ่งแก้วอะไรเงี้ยกินแพนเค้กก็ใครชอบแบบไม่ต้องอิ่มมากก็ลดปริมาณลงหน่อยอะไรเงี้ยสักสองแผ่นกำลังดี
ใช่ไหมมันแน่น
เอากล้องไหนมึงอ่ะไงนะเขา
แป้ง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
แต่ว่า fruity
มันแบบเออมันมีมันมี
มีมี มีกล้วยแบบบางๆแต่ไม่ไม่ชัดมากคนแบบคนไม่ชอบกินกล้วยกินได้เพราะว่า
เออมันมีกล้วยใช่ เออ
อืม
มันไม่ชัดขนาดนั้น
อืม
ไม่แต่อันนี้เราใส่กล้วยแบบกล้วยจริงไงมันไม่ได้มาจากอันนี้
ลองทานกันดูนะครับแต่ก่อนที่จะทานต้องทำกันก่อนก่อนจะทำก็ต้องซื้อ
ก็ต้องทำสิ
Planto Monster กันก่อนครับ
เอ้ ยเก่งอ่ะเก่งมาก
อยู่ในหัวหมดแล้ว
เออเก่งมากๆอันนี้เอาไปผสมอะไรก็อร่อยหมดเพราะพื้นฐานของมันอ่ะมันเป็นแบบ
อยู่ในหัวหมดแล้ว
based on vanilla
จ้ะเพราะงั้นไม่มีน้ำตาลไม่มี
อร่อยมาก gluten free dairy free นะคะโปรตีนก็คือมาจากพืช dairy free คือไม่มีนมวัวไม่มี
dairy free แปลว่าอะไร
soy ไม่มีถั่วเหลือง
ไม่มีน้ำตาลไม่มีนมวัว
เออ
ไม่มีถั่วเหลืองและก็ไม่มีประโยชน์
มีสิ
มีประโยชน์นะมีประโยชน์
<laughs> มีประโยชน์สิ
อ่ะ โอเคอร่อยดีครับ
ครับ